คุณผู้ชมครับหนึ่งในประเด็นที่ถูกจับตามองจากการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็คือการขอบคุณไทยที่ไม่เปิดพื้นที่ให้กลุ่มใดเข้ามาใช้เป็นฐานในการแทรกแซงทางการเมืองของกัมพูชานะครับความเคลื่อนไหวของผู้นำกัมพูชาในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่นักเคลื่อนไหวกัมพูชาถูกจับในไทยเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วแต่ไทยก็ยืนยันว่าจะไม่ส่งตัวนักเคลื่อนไหวกลุ่มนี้กลับกัมพูชาหลังจาก UNHCR เข้ามาดูแลแล้วครับ จากกรณีกงรายาลิมโสกาและพรพันนาถูกจับในไทยเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและหน่วยงานสิทธิมนุษยชนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการจับตัวก่อนคุณมาเน็ตเดินทางมาเยือนไทยพร้อมทั้งแสดงความกังวลว่าทั้ง3คนจะถูกส่งตัวกลับประเทศซึ่งอาจจะได้รับอันตรายเนื่องจากทั้งหมดมีหมายจับในกัมพูชาและเคลื่อนไหวโจมตีการทำงานของรัฐบาลร่วมกับพรรคฝ่ายค้าน ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าขณะนี้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ได้เข้ามาดูแลเรื่องการย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่3แล้วนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้คุณมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ใช้โอกาสในการแถลงข่าวขอบคุณรัฐบาลไทยที่ไม่อนุญาตให้กลุ่มใดก็ตามเข้ามาเคลื่อนไหวแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชา
And thanks for your reaffirming of your support that not allowing Thai territory to be used for any activities, for interference in Cambodian internal politics. The same thing, the Cambodia government is also give commitment of not allowing Cambodia soils as a land or for conducting activities to interfere with Thailand or causing issues in Thailand.
ด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ขานรับกับแนวทางของกัมพูชาย้ำถึงนโยบายของไทยที่จะไม่อนุญาตให้ใช้ประเทศไทยเป็นเวทีแทรกแซงกิจการภายในหรือดำเนินกิจกรรมที่เป็นอันตรายต่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับสื่ออย่างกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเดอะพนมเปญโพสต์และคแมร์ไทมส์ก็นำเสนอข่าวไปในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการที่ไทยและกัมพูชามีแนวทางไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวของนักกิจกรรมทางการเมืองประเทศเพื่อนบ้านในประเทศของตัวเองครับ